สิ่งสำคัญที่สุดในการทำธุรกิจของผมคือ networking นะครับ คือการมีเครือข่ายธุรกิจที่แข็งแรง รวมไปถึงต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับ ถ้าเราเติมเต็ม networking ทั้ง 3 ส่วนให้แข็งแรงนะครับ มันทำให้ธุรกิจของเรา sustainable นะครับ ก็คือมีความยั่งยืน สวัสดีครับ ผมวิทย์ วิทวัฒน์ ประจันเสน CEO and Founder บริษัท CMW Food Support ครับ บริษัทของเรานะครับเป็น Food Service Solution นะครับ เราตัดแต่งเนื้อสัตว์ แล้วก็จัดหาวัตถุดิบให้ผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับ เรามองเห็น pain point ของธุรกิจอาหารเป็นอย่างดี ว่าผู้ประกอบการจริง ๆ แล้วต้องการซัพพลายเออร์อย่างเรา CMW Food Support ที่กำลังทำอยู่ ตัวกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ตัวเราเองก็เริ่มเข้าเว็บไซต์ แล้วก็คุยกับเพื่อนๆนะครับว่าต้องการความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อนก็แนะนำกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่า DPROM นะครับกับโครงการต่างๆนะครับกองเกษตรอุตสาหกรรม กองเพิ่มขีดความสามารถ กองโลจิสติก การที่อบรมในแต่ละหลักสูตรเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ connection partner ใหม่ๆนะครับได้ซัพพลายเออร์นะครับได้คู่ค้าใหม่ๆนะครับจากการที่เข้าไปอบรม ตัวเราเองยังได้รับการส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยี AI การจับ Data นะครับจากกล้องมาบันทึกลงในระบบประมวลผลหลังบ้าน ว่าบุคลากรของเราเองเนี่ยมีการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพและหรือยัง generate ออกมาเป็น report เพื่อจะได้เอาไปประเมินผลกับพนักงานนะครับ การที่เราเติบโตจากยอดขาย 100%เนี่ยเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนะครับในการที่จะช่วยให้ธุรกิจของเราสเกลได้จริง ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถทำได้นะครับ The impossible possible.